คดีน้องชมพู่ ป่าไม้โผล่บ้านลุงพล แย้ม 12 คนไม่รอด อัจฉริยะจ่อฟันอีกคดีเชื่อมีนาคมปิดเกมแน่ กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนได้เดินทางเข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร ในคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพาน จังหวัดมุกดาหาร โดยลุงพลและป้าแตนได้เดินทางมาพร้อมกับทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ทนายความส่วนตัว โดยลุงพลและป้าแตนเปิดเผยหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาว่ารายละเอียดขอให้สอบถามทางทนายจะทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะตนนั้นทั้งสองคนไม่ได้เครียดและไม่ได้กังวลอะไร แม้ว่าจะมีหลายคดีที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งสำนวนฟ้องเป็นผู้ต้องหาในสัปดาห์นี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่า ในเดือนมีนาคม 64 เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพลที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใสตาสว่าง และเด็ก 5 ขวบสามารถทานได้ พร้อมทั้ง ทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดานางฟ้าใครจะถูกจับก่อนกัน ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลา 10 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติม ในคดีที่มีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ สำหรับคดีนี้มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่าและป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูพาน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหารวม 5 ข้อหา ประกอบด้วยดังต่อไปนี้ 1. ความผิดพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ฐานกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครอง เพื่อตนเองหรือผู้อื่น มีโทษจำคุก 5 ปี ปรับ 50,000 บาท 2. ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 มาตรา 55 ฐานครอบครองป่าไม้ที่ได้ถูกแผ้วถาง โดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา 54 ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่า มีโทษจำคุก 5 ปี ปรับ 50,000 บาท 3. ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้าง แผ้วถางทำไม้ หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ มีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 5 ปี ปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาท 4. ความผิดตามพรบ 2484 มาตรา 11 วงเล็บ 10 ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายด้วยประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ 5. ผิดตามมาตรา 69 วงเล็บ 36 ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณี ความผิดตามมาตรานี้ถ้า ไม้ที่มีไว้ครอบครองเป็น 1. ไม้สักไม้ยางหรือไม้หวงห้ามประเภทขอหรือ 2. ไม้อื่นเป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน 20 ต้นหรือท่อนหรือรวมปริมาตรไม้เกิน 4 ลูกบาศก์เมตรผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-20 ปีและปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 200,000 บาทคดีน้องชมพู่จับพิรุธลุงพลสาบานแสดงความบริสุทธิ์ใจ ตายายน้องชมพู่นำลูกๆและลูกเขยสาบานถ้ำศักดิ์สิทธิ์แสดงความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ ตาชาญกับยายสมควรหลาโพตากับยายของน้องชมพู่พาลูกๆและลูกเขย ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนนิมนต์พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาส ขึ้นไปบนถ้ำภูผาแอกเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีสาบาน ซึ่งการสาบานในครั้งนี้ลุงพลมีพิรุธหลายอย่างเริ่มจากไปถึงบนวัดถ้ำภูผาแอก ช้ากว่าคนอื่นเกือบชั่วโมง ก่อนการสาบานก็ได้มีการโต้เถียงกับตาของน้องชมพู่จะให้กล่าวคำสาบานบางช่วงบางตอน ตามที่ตัวเองต้องการ แต่ตาของน้องชมพู่ไม่ยินยอมเนื่องจาก พิธีสาบานครั้งนี้ตาซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว จะเป็นผู้นำในการสาบาน เมื่อเริ่มกล่าวคำสาบานก็มีบางช่วงบางตอนที่ลุงพลไม่ยอมกล่าวคำสาบานตามและบางช่วงบางตอน เหมือนพูดไม่เต็มเสียง อย่างช่วงที่ระบุถึงการไม่มีส่วนร่วมรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ แต่กลับมาสาบานเองส่วนตัวว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีอันวิบัติมีอันชิบหาย แต่หากสังเกตจากคำสาบานของลุงพลจะเห็นได้ว่าไม่มีการเอ่ยถึงหลวงปู่ลิ้น ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือนอกจากนี้ในช่วงที่ระบุให้มีอันเป็นไปไม่ได้ระบุถึงตัวเองแต่กลับระบุถึง ครอบครัวเพียงเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับการสาบานที่ผ่านมาของลุงพลทุกครั้ง ที่สำคัญ หลังจากการสาบานส่วนตัวลุงพลได้จุดธูป9ดอก สักการะสถูปอัฐิหลวงปู่ลิ้น แต่เมื่อปักธูปเสร็จแล้ว ไม่นานก็ได้ไปดึงออกแล้วปักธูปกลับหัว ซึ่งความเชื่อของคนในพื้นที่ถือว่านี่คือการถอนคำสาบานทั้งหมด คดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลวิเคราะห์คลิปเสียงที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่าประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านกกอกออกมาบอกว่าพูดโกหกคงเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทและกลัวถูกเรียกให้มาเป็นพยานถ้าจะหลอกก็คงไม่พูดแบบนี้ หรือหากเป็นคนที่รำคาญก็ต้องพูดตัดบทว่าอย่าโทรมาอีกแล้วตัดสายไปจะดีกว่าแต่นี่คือการพูดเป็นเรื่องเป็นราว การเข้าเครื่องจับเท็จมีเรื่องของจิตวิทยามาก มีผลต่อจิตวิทยาผู้ต้องสงสัยหรือตัวคนร้ายทำให้ตำรวจรู้ว่าใครพูดความจริงหรือพูดโกหก มีผลทางด้านแนวทางการสืบสวนของตำรวจมากเพราะมี ตัวเลือกแค่ 1-2 เราจะรู้เลยว่าใครพูดความจริงใครพูดความเท็จ หากตำรวจรู้ว่าใครพูดความจริงหรือเท็จ หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งในคดีใหญ่ๆส่วนใหญ่จะทำกัน ถ้าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อมผู้เสียหายไม่มีผล DNA ก็จะนำผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ สารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าเครื่องจับเท็จเป็นทางเลือกสุดท้ายของตำรวจส่วนใหญ่ใช้ในการทำคดีลักทรัพย์ ที่มีทรัพย์มูลค่าสูงเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำมากกว่า 90% รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมม.รังสิตกล่าวว่า เครื่องจับเท็จมีความจำเป็นในคดีน้องชมพู่ซึ่งหากพนักงานสอบสวนมีการสอบปากคำและคำให้การไม่สอดคล้องตรงกันกับพยานหลักฐานจึงจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เครื่องจับเท็จมาช่วยคลี่คลายคดีอีกทั้งมีความสำคัญเนื่องจากเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเป็นเครื่องมือพิสูจน์ว่า คำให้การเป็นจริงหรือเท็จ ภายหลังจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่ามีผู้ต้องสงสัยแล้วจึงนำแต่ละคนมาเข้ากระบวนการซักถามสอบปากคำเข้าเครื่องจับเท็จ โดยหลักซักถามเพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะถาม ความจริงถามวนไป ถามเวลาเมื่อสอบปากคำผ่านไปก็จะวนกลับมาถามซ้ำในประเด็นเดิมซึ่งแม้ผู้ให้ปากคำ จำรายละเอียดไม่ได้แต่ต้องสามารถจำสาระสำคัญของประเด็นที่ซักถามได้